ก่อนการรับชมโปรดกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับเรื่องค่าไฟฟ้าเดือนเมษายนหกสาม เป็นประเด็นที่ต้องพูดกันย้ำกันให้เข้าใจนะครับ ก่อนที่จะบอกว่าคืนเงินที่ชำระไปแล้วยังไงผมย้ำตรงนี้ว่าค่าไฟฟ้าเดือนเมษายนย้ำอีกครั้งถ้าใครใช้ไฟหม้อไม่เกินห้าแอมป์จะเสียกี่บาทกี่พันกี่หน่วยก็แล้วแต่ท่านไม่ต้องชำระค่าไฟฟ้า เขาฟรีให้ท่านสามเดือนถูกไหมครับเมษาพฤษภามิถุนาโอเคนะกลุ่มแรก กลุ่มที่สองถ้าท่านใช้ไฟเกินกว่าห้าแอมป์ขึ้นไปนะครับ ท่านยังไม่ต้องจ่ายเพราะการไฟฟ้าเนี่ยเขาจะสรุปยอดให้ท่านอีกครั้งหนึ่งตามมติครม.เขาจะมีใบแจ้งหนี้มาให้ท่านอีกครั้งชำระเนี่ยให้ชำระตั้งแต่สามสิบเมษายนเป็นต้นไป ใบแจ้งหนี้ใบเดิมก็เก็บไว้ท่านก็รอถูกไหมครับแล้วก็ชำระตามใบแจ้งหนี้ที่เขาจะปรับปรุงให้ โอเค ทีนี้ถ้าท่าน จ่ายเงินค่าไฟฟ้าเดือนเมษาไปแล้วทำยังไงดีครับ วันนี้จะบอกว่ากรณีที่ท่านจ่ายเงินค่าไฟฟ้าเดือนเมษาไปแล้วแบ่งเป็นสองกลุ่มนะ ถ้าเป็นกลุ่มแรกที่เป็น เอ่อเขาใช้ศัพท์ว่าประเภท หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือหม้อไม่เกินห้าแอมป์เนี่ยเขาจะคืนเงินโดยวิธีหักจากค่าไฟฟ้าประจำเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสาม เนื่องจากผู้ใช้ไฟฟ้าได้สิทธิ์ใช้ไฟฟรีเป็นเวลาสามเดือน ตั้งแต่เดือนเมษา ถึงเดือนมิถุนาใช่ไหมครับท่านกลุ่มแรกเนี่ยท่านได้ใช้ไฟฟรีแล้วสามเดือนแต่บังเอิญท่านชำระค่าไฟเดือนเมษาไปแล้วเขาก็จะก็จะคืนเงินค่าไฟฟ้าให้ท่านในเดือนกรกฎาคมโดยการหักกบลบหนี้ก่อนโอเคนะครับ กลุ่มที่สองก็คือผู้ใช้ไฟฟ้าประเภท หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง ก็คือหม้อไฟเกินห้าแอมป์ขึ้นไป การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะจะคืนเงินโดยหักจากค่าไฟฟ้าประจำเดือนพฤษภาคม สองห้าหกสาม เป็นต้นไปขึ้นอยู่กับหน่วยการใช้ไฟของผู้ใช้ไฟฟ้า เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดที่หม้อเกินห้าแอมป์แล้วยอดเงินนะครับใบเสร็จใบแจ้งหนี้ใบแจ้งหนี้ค่าไฟเดือนเมษามาท่านก็จ่ายไปเลยอย่างเงี้ยท่านต้องไปรอนะครับคืนเงินโดยหักกบลบหนี้ของค่าไฟเดือนพฤษภาวิธีการคิดค่าไฟฟ้า ของเดือนเมษาในกลุ่มที่หม้อเกิน ห้า แอมป์เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ท่านนะครับ แล้วท่านเข้าไปดูอีกครั้งว่าท่านจะเสียเท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเทคนิควิธีการอธิบายให้สำหรับคนที่ ชำระเงินเดือนเมษาไปแล้ว เข้าใจตรงกันนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณที่กด Subscribe ให้กดไลค์กดแชร์ ทุกการกดติดตาม ทุกการกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผม ขอให้ท่านโชคดีประสบความสำเร็จในชีวิตทุกคนขอบพระคุณมากครับ